ตอนนี้เราจะเน้นไปทางสครับหลายกว่าเพราะว่ามันเป็นสินค้าตัวใหม่แล้วก็สิ่งที่เราเทสมาก็คือเห็นผลจริงเราก็เลยเอามาขายนะถ้าไม่เห็นผลเราก็ไม่ไม่เอามาขายกลัวคนไม่ซื้อก็เลยยากของยากก็เลยเสร็จพอดีการรีวิวมา นานแล้วนานแล้ว
สองคนนั้น
ที่ขัดนานแล้วรีวิวก็รีวิวมาสามวันก็เต็มเต็มทั้งนั้นเลยเน้นๆเลยขึ้นแล้วเห็นไหม
อะไรขึ้น
เขาทำขึ้นมาหกตะกร้าเลย
จริงเหรอ
เจ๋งดูสิมันดูสิ
แล้วเขาขัดแทบตาย
นี่ขึ้นมาอีกหนึ่งตะกร้าแล้วเป็นเจ็ดนะเป็นเจ็ดแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
จ้างไหมอ่ะ เอา
เรียกพี่สิเรียกพี่สิน้อง
แล้วเขาคัดแทบตาย
พี่เรียกเรียกพี่สิ
ต่อไปก็บ่ต้องให้เขาคัดเด้อนางบอกออก
เรียก เรียกพี่สิ
เอ้ย
เรียกพี่สิทีละลองเรียกพี่สิลองดูลองดูลองดู
โบ อืม
พี่ลองดูสิลองเรียกสิฮะเอาเรากินข้าวเลยบอกกินแล้วครับผมกินโอ้นี่โอ้หายละไส้กรอกผมวันแรกก็สั่งวันนี้ก็สั่งขอบคุณนะครับรอรีวิวนะครับผมบอกเลยคนได้ได้สครับไปนะไม่เสียเปล่า
แมน
เพราะว่าถ้าคนขัดแล้วเห็นผลจริงเขาจะชอบถ่ายรีวิวแต่เรามีคอมมิชชั่นให้ปักตะกร้าแล้วถ่ายคลิปลงเฉยๆถ้ามีคนสนใจเขากดในคลิปพี่พี่จะได้ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยของยอดซื้อขายนะครับที่ร้านมีเพื่อนเยอะทุกคนก็รอดูสินค้าอ๋อขอบคุณนะครับรอเลยครับไม่นานโอ้ขึ้นอีกแล้วสิบกว่าตะกร้าแล้วสิบตะกร้าแล้ว
เย่
เจ้ามาขายเอียง
ไอ้หยัง
บอกสิคะ
ไอ้สครับค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเอาไปดูเอทีเอ็มก่อนไปกินป๊อปคอร์น
สั่งแล้วนะครับขอบคุณครับ
ไม่มีเซ็ตป๊อปคอร์นกับเป๊ปซี่หรอได้ไหม
เขาจะไปดูหนังสัปเหร่อผมก็อยากดูเหมือนกันว่าจะดูที่ลาวแหละแต่มามาไทยก่อนก็เลยเออมารอรอมาดู
แก้วละเท่าไหร่แก้วละร้อย
ความยากก็ได้วันนี้ใครแบบนี้ยังไปมากคนก็ไปดูใช่ขายขายแบบตลกตลกน่าเล่นนะคนดูเยอะแบบตะกี้แหละคนชอบแล้วก็เอาเพื่อให้คนดูเยอะคนชอบนี่แหละก็เลยเอาเผื่อมาเอาสินค้ามารีวิวด้วยให้ทุกคนได้รู้ด้วยว่าสินค้าตัวนี้มันมันดีนะออกใหม่นะมันใช้เห็นผลจริงนะอันนี้มันก็ขึ้นกับการตัดสินใจสั่งซื้อของทุกคนละตอนนี้เพราะว่าเรารีวิวให้ผลเห็นผลละขึ้นอยู่กับการใจว่าเราจะลองสั่งซื้อดีไหมเราจะลองดีไหม อันนี้มันก็แล้วแต่บุคคลเนาะ ว่าจะลองไหมหรือไม่ลองแบบนั้นแหละแล้วก็ไป ให้ใครซื้อแบบไม่ได้ลอง แล้วก็รีวิวเรามีหน้าหน้าที่ของ ย่าเจ้าของแบรนด์ก็คือรีวิวให้ทุกคนดูและทุกคนได้รับรู้ว่าอันนี้มันดีไหมหรือไม่ดีถ้าดีก็ลองสั่งไปดูถ้าไม่ดีก็ไม่สั่งแค่นี้ แต่จริงๆก็อยากให้ทุกคนลองนะครับ เพราะมันคือน้องใหม่นะครับ ลองแล้วถึง ถึง ค่อยมาพูดว่ามันจะเป็นยังไงดีกว่า พอเราขัดอย่างนี้ก็เห็นแต่ในรูปแหละว่าเราขัด แต่ถ้าพี่ลองไปแล้วหนึ่งเซตนะแล้วพี่จะรู้ว่ามันดีจริงตามน้องพูดไหม เอาลงผอมลงไหมครับผมผอมลง ผอมลงเพราะผม ช่วงก่อน meeting ผมฟิตหนักมาก เพราะหุ่นผมก็ดีขึ้นมาก
โอ๊ยแขนสองสีจริงอ่ะ
เนี่ยเขารีวิวจนแขนเขาเป็นสองสีเลยนะ มัน
โอ๊ย
เนี่ยข้างหนึ่งมันจะใสข้างหนึ่งมันจะครับถามผมว่าผมขัดได้ไหมผมขัดได้แต่ผมจะไม่ซัดเหมือนเขาเพราะว่าผมเป็นผมเป็นคนขาวนะครับ
โอ๊ย แขนสองสีจริงอ่ะ
มันมัน มันมันใสขึ้นอย่างเดียวของผมเนี่ย
ทุกคนดูดิแขนสองสีจริง
มันเหม็นคือแก๊สอีหลีละเหม็นยังวะ
ใครพูดอะไรเก็ตหัว
จาก
ป้าปะ
โมเมนต์บ้าน
บ๊ายบายทุกคนไปก่อนเด้อ
เอามีคนกดสั่งซื้ออยู่แป๊บนึง
บอก
มาอีกสองนาที สองนาทีเพื่อผมการพูดคุยเพื่อเพื่อเป็นการตัดสินใจให้ทุกคนสั่งซื้อนะครับในสี่ร้อยในห้าร้อยคนในตอนนี้นะ ที่ยังไม่ลง ผมก็หวังว่าพี่ๆจะนอนคิดวันนี้นะครับแล้วก็ค่อยมากดพรุ่งนี้นะ
ฉันจะหลอกหลอนพวกเธอใครยังไม่กดซื้อ
ใช่ ก็เห็นเรา
จะหลอกหลอนพวกเธอ
ก็จะเห็นเราอยู่นี่แหละ ถ้าพี่ไม่กดก็เห็นเราอย่างนี้แหละทุกวันทุกวันทุกวัน
ใช่ ฉันจะหลอกหลอนพวกเธอทางคลิปหลอกหลอนพวกเราทุกวันทุกวันทุกวัน
จะหัวจะทำ พี่กดนะครับกดนะครับกดวันไหนกดเมื่อวานนะ
ฉันจะหลอกหลอนพวกเราทุกวัน
เราเมื่อไหร่จะแต่งกับธัญญาค่ะนี่แหละ
วัน
สินค้าตัวนี้เขาปั้งเตรียมได้เลยครับ
วัน
หอมกันก่อนจ้าหอมหน่อยเขาจะสั่ง
บัว
หอมอ้ายไหมน้อง
อืม
เห็นบ่เห็นบ่อ้ายเห็น แม่ อยากเท่าบ่ให้เอิ้นเอื้อยบ่ซั่นน่ะ เอิ้นน้องนี่บ่เท่าเด้นี่มันเป็นน้องนี่ อาโลกินเส้นอะไรครับตอนเที่ยง สั่งมะหมี่ไปได้กินเอ้ยสั่งมาม่าไปนะครับ แต่ได้กินหมี่เหลือง เพราะมันไม่มีมันหมด ปกติว่าปกติไปห้านหมี่น่ะก็คือสิมีแต่เส้นหมี่อยู่ลาว อุ้ย ก็สิมีแต่เส้นหมี่อยู่ลาวมีแต่เส้นเฝอเส้นข้าวเปียก ข้าวเปียกเส้นน้อยข้าวเปียกเส้นใหญ่ นะ มันก็เลยได้แต่สั่งมา เอาเส้นเอาเส้นนี่ยังไม่มีเส้นเล็กเส้นเล็กเส้นใหญ่
ไป
บะหมี่เส้นหมี่
ใส่
แล้วมีแห้ง มีต้มยำมีน้ำ
คือจริงๆเหตุการณ์นี้มันเป็นตลอดแล้วเป็นมานานแล้วด้วยนะ
แต่อยู่ลาวมันมันเลือกไม่ได้มันจะมีแห้งอะไรแต่มันเริ่มมีแล้วนะพอมีร้านไทยไปเปิดมันเริ่มมีละแต่คนก็จะงงๆนี่แหละ
แต่ว่าเออ
เอาสั่งไหมครับ ห้าร้อยกว่าคน ผมพูดเพื่อให้ทุกคนสื่อได้ดิครับ <laughs> อ่าลองลองไปลองเป็นการตัดสินใจสั่งซื้อดูนะครับว่าเราอยากลองขัดไหมอย่างนี้ดีกว่า ส่วนมากผู้หญิงจะเรียกผู้ชายพี่ถึงเขาจะอายุน้อยกว่าเราเรียกพี่ดิ
บัว
เนี่ยเห็นมั้ยเขาไม่เรียกครับเพราะ
มันก็หน่อยกว่าโพด
เขาอยากเป็นเป็นพี่ผมผมเรียกพี่ก็ได้นะ ให้ผมเรียกพี่ไหม
เรียกที่ล่ะ
พี่พี่ครับเนี่ย ผมจะเรียกพี่นะ พี่ธัญญานะครับ จำไว้นะครับผมผมจะเรียกพี่นะ
ปิดไฟไล่เหรอเด้อ
อ่ะ
ปิดไฟเลยพี่มินนี่
แต่คนก็ยังอยู่นะ
ป๊าดคลิปนี้แหมคนเม่นร้อยกว่าคนแหมแต่ว่าวิวบ่ไปคือแต่เหลียใจแท้อ๋อ
ครับทุกคนช่วยไปแชร์นะครับคลิปนี้เขาบอก
ช่วยไปแส่
ปาโป้บ่ได้ดอก
นะ
ลบซะ
โอ้ย
ป้าโคตรเต็มเลย
ก็คนเม้นเต็มเลยอ่ะ มันหมายถึงหนังเหรอคนเต็มลง ตอนนี้ก็เต็มอยู่เหรอ
เอาสั่งไหมครับมีคนจะสั่งไหมครับ สครับนะคนละหนึ่งออเดอร์นะครับเพื่อเป็นการลองลองเปิดทางของให้ให้น้องใหม่สครับนะครับ
ป้าคนหนูกับพื้นใหญ่โหดปะนะ
ไป
เอาเวิงรีวิว
คนทำไมเมนเยอะจัง
คนเม่นบักหลายกันยังว่ายอดวิวว่าไปแต่เหลียใจว่าพี่น้อง
โอ้ยไปนะ
ฮะ
ถ้าแบบนี้มันไปนะ
มันจะไปอยู่เหรอ
ใช่
มันสองชั่วโมงแล้วนะ
ต้องต้องวันหนึ่ง
ซอเรนเซนเล่าแล้วนะพี่น้อง bye bye หนูจะไปแล้วนะ หนูจะไปแล้วนะคะเจอกันนะคะ bye bye แฮป